เทคโนโลยี Fresh Collab และสารสกัดสมุนไพร เย็นสดชื่นยาวนาน 60 นาที ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตร Ever Fresh
ทิพยประกันภัย
โทร 1736
ห้างทองบางกอกโกลว์ทองแท้คุณภาพเยาวราชมีมากกว่า 70 สาขา และช่องทางออนไลน์ ความมั่งคั่งที่คุณสวมใส่ด้วยความภาคภูมิใจ
ไฮยาเทียตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้งเนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The People Show ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็แขกที่อยู่ข้างดิฉันนี้นะคะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล คือคุณแม่เจ้าของรายการของเราเองค่ะ แม่นัททองอยู่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดีค่
่
เรียกพี่นัทได้ไหมคะเพราะว่ายังวัยเยาว์อยู่คุณผู้ชมส่วนโอ้ยจริงเหรอคุณแม่อย่าเพิ่งจะเฉลยสิ
ะ ได้เลย เลข6 แล้วนะ
<laughs> ส่วนด้านข้างนี้คือพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีของคุณแม่เองนะคะ
จ้า
ของพี่นัทเองพี่เข้ม
จากเกษตรสนามเป้า
โอ้โห
นี่
เปิดมาขนาดนี้
มาแล้ว
เวลาไหนวันไหนคะ
จริงๆเนี่ยรายการอยู่วันอาทิตย์
อืม
ตอนเช้าก็คือ 6:30 ถึง 7 โมงแล้วก็ไม่เคยมานั่งในสตูหนาวหนาวปกติเจอผมก็คือออกกลางทุ่งกลางนาเจอแดดเปรี้ยงๆนะดำปิดปีวันนี้มาอยู่กับสาวๆอุ้ยอากาศดี
ค่ะ อืม ใช่ ทำไมคุณถึงมาวันนี้ได้ล่ะคะพี่เข้มค่ะ
สดชื่น ต้องจีบแม่มาคุณแม่พามา <laughs> คือแม่บอกอย่างนี้ว่าปีหน้าเกษตรสนามเป้ายังคงอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าจะมีสีสันเพิ่มเติมมาให้กับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการเกษตร
ค่ะ ค่ะ อืม
คือบางคนบอกเกษตรเป็นอะไรที่น่าเบื่อจริงๆแล้วมันมีวิธีการทำให้เกษตรยังไงให้มันสนุก
ต้องดูนะเพราะว่าในช่วงเวลาเช้าๆพอดูเกษตรกดปุ๊บจากง่วงๆตื่นตาตะลึงเลย
ใช่ ตื่นสิเพราะว่าเจอพิธีกรหน้าตาขี้เหร่
โอ้ยไม่ใช่คุณมีเอกลักษณ์ลีลาและวาทะดี่มาก
ใช
โอ้ยขอบพระคุณครับ
สดใส ตื่นพอดูเสร็จก็ตื่นสดชื่นหัวเราะขำขันในตอนเช้าพร้อมสาระที่อัดแน่น
ครับคือจะบอกว่าบางคนเนี่ยที่ดูเกษตรเนี่ยจะเป็นเกษตรกรที่เขาเบื่อ
อืม
บางทีเราอยากให้เขาตื่นมันรายการตอนเช้า
ใช่ไหม
แล้วก็อย่างบางคนคือเกษตรกรบางคนทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยไม่ค่อยสนใจแล้วก็บางคนทำอะไรแบบผิดวิธีเรามีวิธีการทำเกษตรยังไงให้ร่ำรวย ทำเกษตรไม่ใช่จน
อืม
ถ้าทำถูกวิธีแล้วก็มีเทคนิค
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นโครงการโคกหนองนาก็ดีโครงการทำเกษตรอินทรีย์ให้ปลอดภัยการทำยังไงให้เพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตรให้ร่ำรวย
อืม พี่เข้มเขารู้ดีรู้จริงคุณผู้ชม
มันมีวิธี
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูรายการเกษตรสนามเป้าซึ่งอยู่วันอาทิตย์
ค่ะทีนี้
ครับผม
6:30 ถึง 7 โมงแต่ที่อีกรายการหนึ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ชมรายการก็คือ
ค่ะ
The People Show
อุ้ยอันนี้ไม่ได้เลย
ซึ่ง เราจะต้องอัดเต็มนะคะในความสนุกสนานจริงๆมีพี่เป้อีกด้วยแต่ว่าวันนี้ติดภารกิจนะคะ
ค่ะ พี่เป้พักร้อนอยู่ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงพี่เป้ไหมพี่นัท
พักร้อน ค่ะ พี่เป้ ต้องกลับมานี่คือต้องเฟรชเลยนะ <laughs> มียายไหมมีพี่โอรออยู่นะคะแล้วก็อีกรายการหนึ่งก็คือเกษตรสนามเป้าแต่
ค่ะ
The People Show เนี่ยนะคะปีหน้าท่านผู้ชมรายการเนี่ยต้องติดตามเลยเราจะมีของดีของเด็ดของราคาถูกของแบบสินค้า
อืม
SME นะคะแล้วก็มีบันเทิงนะคะนอกจากนี้ยังมีแจกกันในรายการอีกมากมายเลย
จริงเหรอ
โอ้เพราะฉะนั้นต้องชมนะ
โอ
7 โมงถึง8โมงเนี่ยทุกวันเสาร์เนี่ยบิดไปรายการไหนๆจะเป็นข่าวหมด
้ ค่ะ
ยกเว้นททบ5ที่มี The People Show ต้องมีของดีของพิเศษนะคะติดตามชมได้ของราคาถูกของราคาพิเศษไม่ว่าจะเป็นพี่อ้อยดร.เฮิร์บนะ
ค่ะ อืม
ขนกันมาทั้งโรงงานนะคะโรงงานอยู่บุรีรัมย์นะคะซึ่งอีกสักพักหนึ่งเนี่ยช่วงหน้าเนี่ยก็จะมีแจกของห้ามบิดไปไหนเลย
โอ้ค่ะทีนี้ขอพูดถึงรายการเกษตรสนามเป้าหน่อยพี่อ้อยค่ะมันแบ่งเป็นช่วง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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ละช่วง
ค่ะ
คร่าวๆจริงๆเน้นเรื่องของเกษตรแต่ว่าไม่ใช่ว่าพาลุยสวนลุยนาหน้าแดงหน้าดำก็อย่างเดียวเราจะมีสาระความรู้เรื่องอื่นๆมาแทรกให้ด้วย
ต่างกันไหม พี่เข้ม อ่า อืม
มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
สาระอย่างอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับการออกร้านหรือว่าการกิจกรรมพิเศษการไปออกบูธไปเจออะไรที่มันแปลกหูแปลกตา
อืม อะไรที่เกี่ยวกับเกษตรใช่ไหมพวกผลหมากรากไม้ไหม
เกี่ยวบ้าง ใช
อ่
หรือไม่อะไร
อ๋อ
ืม
ที่มันคล้ายๆเกษตรก็มีเกษตรบางคนนึกถึงการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อย่างเดียวจริงๆแล้วมีวิธีอื่นที่เอาผลผลิตทาง
อืม อืม
ค่ะ
การเกษตรมาแปรรูปเป็นสินค้าอย่างอื่น
เป็นสินค้า SME นะ SME นะคะเนี่ยอย่างเช่นพาไปเ
อืม
โอ้อันนี้
ที่ยว
ไปลุยนาลุยนา
ค่ะ
วัฒนธรรมท่องเที่ยวแบบวิถีเกษตร
ค่ะ
เนี่ยเราจะพาไปแบบนี้อุ้ยสนุกสนานนี่ดูพี่เข้มก่อนรอไป3โลก
อืม อันนี้คือช่วงของหัวใจเกษตรใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
พี่เข้มเป็นคนสู้แดดมากคุณผู้ชมค่ะมีพลัง
เป็นคนไม่กลัวครับผม
สมชื่อเข้มเลยค่ะ
เนี่ย และน้องก็จะจับผมขึ้นต้นไม้อะไรชอบ
ค่ะ โปรดิวเซอร์ใหญ่นะคะพี่ทิพย์นะคะวันนี้ไม่ได้มาด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวในเทปต่อๆไปก็จะเอาความสนุกสนานแล้วก็สิ่งดีๆเนี่ยมานำเสนอด้วยไปกับพี่เข้มด้วย
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
เห็นว่านอกจากเรื่องของเกี่ยวกับเกษตรแล้วยังมีเรื่องของธรรมะด้วยใช่ไหมคะ
ธรรมะจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะแฝงให้ทุกคน ฟังธรรมะยามเช้ามันจะรู้สึกสดชื่นแต่จริงๆธรรมะก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าเบื่อ
อ่าใช่ อืม
เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยจริงๆเราฟังไปเพลินๆเนี่ยมันได้ไอเดียมันได้ความคิดมันได้ทัศนคติดีๆ
ค่ะ
คือธรรมะมันอยู่กับชีวิตเราอยู่แล้วนะคะคุณแม่เนี่ยก็จะพาไปเที่ยวที่โน่นนี่นะคะแล้วก็ไปวัดต่างๆไป
กับเราด้วย ครับ
ค่ะ
ทำบุญแล้วก็หาพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยเอาข้อคิดดีๆมาฝากท่านผู้ชมรายการด้วยไม่ว่าจะเป็นช่วงธรรมะดีๆนะคะหรือจะไปตามวัดวาอารามที่มีประวัติยาวนานนะคะ
อืม
ไปตามพระพุทธบาทนะคะหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัด
ครับ
ที่มีประวัติมีแบบว่าของเก่าแก่อะไรอย่างนี้นะพระพุทธรูปสวยงามเดี๋ยวจะเอามาฝากกันหรือไปทำบุญที่ไหนก็จะเอาบุญมาฝากท่านผู้ชมรายการ
ค่ะ ใช่ เพราะว่าพี่นัทของเราหรือว่าคุณแม่นัทเนี่ยนะคะเป็นคนชื่นชอบการทำบุญมากคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยอยากจะนำเรื่องของการทำบุญกุศลต่างๆเนี่ยนะคะมา เขาเรียกว่ามาเผยแพร่นะคะทางรายการให้ไม่น่าเบื่อเพราะฉะนั้นอย่างเกษตรสนามเป้าเองนะคะก็จะมีเรื่องของใครจะไปนึกคุณผู้ชมเรื่องของเกษตรเรื่องของความรู้เรื่องของธรรมะแต่นำเสนอในรูปแบบที่แบบแปลกใหม่
อืม
การเกษตรยังไงไม่ให้น่าเบื่อให้คนรุ่นใหม่สนใจเพราะ acting ก่อนเลยอันดับแรก
ต้องไม่เบื่อ คนทำสวน ต้องไม่น่าเบื่อทำยังไงให้สนุกทำยังไงให้รวย
นี่ไง
อ่ะ
ปลูกพืชปลูกผักยังไงให้เฮงให้ปังให้ขึ้นชื่อให้ดี
โอ้
ต้องดูบอกเลยว่าปัจจุบัน วัยรุ่นคนรุ่นใหม่หันมาทำเกษตรเยอะขึ้นแล้วก็เขาเอาเกษตรไปผสมผสานอย่างเช่นล่าสุดที่ได้ไปคือพวกคาเฟ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เขาจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรแล้วก็เปิดเป็นร้านอาหารด้วยแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเอาต้น
ค่ะ
อืม
ไม้มาจัดสวนเอ้ยมันสวย
ย้ำวันเวลาอีกนิดนึง
วันอาทิตย์เช้าๆเวลาดีดี 6:30 ถึง 7:00 ททบ 5 HD
อาจจะต้องเห็นผู้ชายคนนี้
ถูกต้อง
หมวกเหมือกจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะตามสถานที่
อาจจะเปลี่ยนบ้างถ้ามันปลิวตกคลองตกน้ำลงไปเพราะ
แต่ถ้าไม่ปลิวก็จะยังใบเดิม
ก็จะมีเอกลักษณ์นะคะ
ใบเดิม เพราะบางทีไปเดี๋ยวลมแรงโอ้โหหัวเหอะไปหมดเลย
แต่หน้าไม่มีฝ้าเลยนะ
คือถ้าเห็นพี่เข้มต้องมีหมวกอืม
ต้องมีครับ
ต้องเป็นแบบนี้เอกลักษณ์เขา
ค่ะ
คือ
บางที
จริงๆแล้วหัวล้านก็ใส่หัว
เอาเหรอ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะขออวยพรให้ท่านผู้ชมรายการนะคะในโอกาสปีใหม่นี้ก็อยากจะอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ท่านผู้ชมรายการนะคะมีความสุขร่ำรวยรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาขอให้เป็นปีที่พวกเราเนี่ย รุ่งเรืองในอาชีพการงานคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนาทุกท่านค่ะ
สาธ
โอ้โหสาธุจ้า
พี่เข้มล่ะคะมีอะไรอยากจะอวยพรไหม
ุ
ขอเพิ่มเติมจากคุณแม่นิดหนึ่งแล้วกันนะครับปี
ค่ะ
2566 ก็ขอให้ทุกคนเงิน6ใส่ความรัก6ใส่งาน6ใส่ใครไม่มีคู่ขอให้มีคู่6ใส่ สิ่งที่มงคล6ใส่ทุกคนเยอะๆไปเลย
โอ้โห
สุดยอด
ชอบจังเลยคุณมีพลังวังชามาก
ต้อง6
มากอ่ะ
2566 แต่ก็ต้องอยู่ช่อง 5 ต่อไปนะ
ค่ะอย่าลืมนะคะ เกษตรสนามเป้าค่ะวันอาทิตย์นะคะ 6:30 ถึง 7:00 นวันนี้นะขอบคุณพี่เข้มมากๆนะคะที่มาโปรโมทรายการได้เจอตัวจริงแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะพี่นัทด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ครับ
ค่
ค
ผม
ะ
่ะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปวัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะคะจะพาไปไหว้ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนนะคะสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะคะและได้มาร่วมฝากชื่อฝากดวงชะตาเสริมบารมีนะคะให้พระแม่คุ้มครองค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะพาไปไหว้พระขอพรพระแม่กวนอิมแล้วเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปไหว้พระขอพรขอโชคขอลาภองค์พระยูไลไพศาลคุรุพุทธเจ้าพระเงินใหญ่นะคะที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมกันค่ะ
วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง เป็นวัดมหายานวัดแรก และวัดเดียวในจังหวัดนครปฐม เราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะ พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้า หรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้ เป็นพระประธานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปางขัดสมาธิภาวนา พระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ ต้องมากราบมาไหว้ขอพรนั่นก็คือ องค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิม พระแม่กวนอิมปางเสวยสุข ซึ่งองค์พระพักตร์มีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมี สวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทย มรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกท่านแวะมากราบหลวงพ่อยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบารมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไลไภสัชยครุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วง ได้เปิดให้สักการะบูชา พระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุข อิริยาบถนอน สวยที่สุดในเมืองไทย ใหญ่ที่สุดในโลก มรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ในวันหยุดแบบนี้ ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหน ขอเชิญมาไหว้ขอพร ขอโชคลาภ องค์พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้า พระอวโลกิเตศวรกวนอิม ได้มาร่วมฝากชื่อ ฝากดวงชะตา เสริมบารมี ให้พระแม่คุ้มครองกันที่วัดธรรมปัญญาราม บางม่วง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมด้วยกันนะคะ
สิ้นปีแบบนี้คุณผู้ชมมีกระเช้ามอบให้ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เราเคารพแล้วยังคะ ถ้ายังไม่มีวันนี้รายการ The People Show ของเรามีมามอบให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ และผู้ที่จะมอบให้ผู้ใหญ่ใจดีของเราไม่ใช่ใคร นั่นก็คือแขกรับเชิญของใหม่วันนี้ค่ะ
นั่นก็คือพี่อ้อยนะคะ ดรเอ็มออนกมลมุนีโชตินะคะ ประธานบริษัทดรเฮิร์บเฮลท์ประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
สวัสดีค
อ้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
่ะพี่อ้อยค่ะ เอางี้ดีกว่าเนี่ยพี่อ้อยมาคุณผู้ชมคือผู้คร่ำหวอดในด้านสมุนไพร
ค่ะ
ขอพูดถึงกระเช้าของขวัญปีใหม่อันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะปีใหม่คนต้องหาของขวัญให้ผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
อะไรที่เราควรจะมอบให้ผู้ใหญ่บ้าง
ก็ต้องเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
ช่วงนี้โควิดก็ระบาดเยอะยิ่งหน้าหนาวก็ระบาดเยอะๆมากๆเพราะภูมิแพ้หอบหืดนะคะเรื่องระบบหายใจเราก็ต้องดูแล
อืม แล้วฝุ่น PM มันก็มีอยู่ตลอดเลยนะ
ใช
อื่ม
ช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่เป็น
สมุนไพรนี่ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ในเรื่องของฝุ่นได้
มันจะมีเบต้าคูแคนซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
มีเขาเรียกว่างานวิจัยจาก King College จาก Stanford ที่เขียนบอกว่าเบต้าคูแคนเนี่ยเป็นราชาสมุนไพรนะคะซึ่งสกัดจากพวกเห็ดหลินจือเห็ดไมตะเกะนะคะเห็ดต่างๆที่ทรงคุณค่านะคะอายุหลายพันปีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพวก
อืม ค่ะ อืม
วิตามินซีมะขามป้อมกระชายเนี่ยถือว่าเป็นนางเอกของสมุนไพรเหมือนกันเพราะว่าจริงๆถ้ากินทุกวันนะคะก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะเรื่องลมหายใจที่สดชื่นแล้วก็ทำให้ร่างคือกระชายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนฤทธิ์เหมือนโสมมัน
อืม อืม
ค่ะ
จะออกฤทธิ์ร้อนแล้วก็เหมาะกับคนไทยแล้วก็คนเอเชียแล้วมันก็จะเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ราคาดีงามไม่เหมือนโสมนะเพราะอย่างโสมเนี่ยเขาจะมีราคาแพงอะ
ถูกต้อง ค่ะ
เออ
ถ้าอย่างกระชายนี่เป็นของคนไทยก็ราคาเบาๆแบบเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะและอีกอย่างสมุนไพรไทยคุณผู้ชมค่ะหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็ให้ความแบบเชื่อถือเนาะ
ใช่
อืม
แล้วก็แบบว่าเชื่อมั่นนะคะว่าจะช่วยดูแลสุขภาพไปได้หลายๆคนก็อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่บำรุงสุขภาพให้กับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าวัน
ใช่ค่ะ
เออ
นี้พี่อ้อยมาวันนี้มีกระเช้าอะไรมาแจกท่านผู้ชมคะ
กระเช้าแจกอันนี้นะคะแจกฟรี5สายแรกนะคะโทรืเข้ามาอันนี้เป็นข้าวที่เราปลูกเองนะคะเป็นข้าวออร์แกนิกนะคะ
อ ม ในกระเช้ามีข้าวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีชากระชายที่เราทำมาใหม่นี่เลยค่ะเราตั้งใจทำเพื่อเราก็ใส่พวกตรีผลามะขามป้อมืนะคะสมอไทยสมอพิเภกนะคะลงไปในนี้แล้วก็เบต้าคูแคน
อ ม ช่วยเรื่องอะไรคะ
อันนี้จะช่วยในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะมีข้าวสารนะคะมีชานะคะอะไร
อืม
ค่ะ
ต่อคะพี่
แล้วอันนี้อะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรนะคะก็จะมีสารสกัดเบต้าคูแคนกระชายแล้วก็สมุนไพรอีก
ค่ะ
ค่ะ
20 กว่าชนิดนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีอันนี้แอลกอฮอล์ทุกคนอาจจะเบื่อแต่จำเป็นต้องใช้ทุกวัน
ใช
ใช่
ใช่เพราะว่า
่
ค่ะ
ทุกคนเหนื่อยละเบื่อกับการใช้แล้วก็จะมีโลชั่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โลชั่นแล้วก็มีนี่เลยนะคะราชินีสมุนไพรของเราก็คือกระชายแล้วก็สมุนไพรอีก15ชนิดอยู่ในนี้นะคะ
อา
นี่ตัวนี้วิตซีแล้วก็ยังแจกตอนนี้ไม่พอ
ค่ะ
ค่ะ
ขายเพราะมาออกอาทิตย์
ครั้งที่แล้วโอ้โฮใจป้ำมากวันเกิดไง
ที่แล้ว เราแจก ใช่
ใช่ไหมคะ
เออ
อันนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดแม่ก็แจกอีกได้ไม่เป็นไรอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะที่เรา
ค่ะ
ค่ะ
แจกเนี่ยค่ะ5ชุด
ทั้งหมดนี่1ตะกร้านี้แจกทั้งหมด5 ชุด
5 ชุดค่ะ5 สายแรก
คนละ 1 5สายแรกสายละ1ชุดเท่านั้นนะคะสามารถโทรมาได้ค่ะที่หมายเลขนะคะ081
ค่ะ
932 4887ใช่ไหมคะพี่อ้อยค่ะแล้วถ้าหลังจากนี้ล่ะคะหมด5ชุดนี้แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
มีโปรโมชั่นอะไรที่จะฝากท่านผู้ชมสำหรับที่จะซื้อไปฝากเป็นของขวัญฝากผู้ใหญ่ฝากพ่อแม่ฝากญาติพี่น้อง
ก็ตั้งใจที่จะมาแจกเพราะว่าเป็นปีส่งท้ายปี 2565
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยให้ทุกอย่าง 5 ชุดนะคะ ก็คือมีสารสกัดกระชายเบต้าคูแคน
ค่ะ
อืม
วิตามินซีอย่างละ 5 ขวดนะคะ โลชั่น 5 ขวดค่ะ แล้วก็ตัวกระชายที่เราทำมาใหม่อีก
ค่ะ
5 ซองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แจกสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่ดูรายการนี้นะคะ เพียง 999 บาทนะคะ
อ
จากปืกติ
ม
5,999 บาท เราแจกโลชั่น 5 ทุกอย่าง 5 หรือถ้าใครอยากได้ของแถมอะไรก็รีบโทรเข้ามาค่ะ 0819324887
นะคะ คุณพี่กี่สายคะราคาพิเศษ
แจกไม่อั้น โอ้ให้ทุกสายเลยเพราะว่าคราวที่แล้วโทรเข้ามาก็ให้ไปเลย
จริงเหรอ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาพยายามแล้วมันสายเต็มทุกคู่สายเลยค่ะ
เออ ค่ะอืมค่ะโทรเข้ามานะคะ
ค่ะ
0819324887 นะคะ5สายแรกฟรีหลังจากนั้นได้ราคาพิเศษ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อยดร.เอมออนนะคะที่มารายการกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ